โอ้สวยมากๆเลยครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeePutStationery นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมได้ดินสอกด Kurutoga Dive มาแล้วนะครับทุกคน เย้ตบมือ <laughs> ก็ผมเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆ คือข้างหลังเนี่ย <laughs> ผมยังแบบเออถ่ายถ่ายเครื่องเขียนตัวอื่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็คือเขาเนี่ยมาส่งพอดี ผมก็เลยคิดว่าอ่ะมาเช็คของกันก่อนดีกว่าครับทุกคน อันนี้เนี่ยผมสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูรอบๆแพ็กเกจแล้วเนี่ย เขาแพ็คมาแบบธรรมดามากๆเลยครับทุกคน แถมตรงนี้ ตรงนี้มีมีมีรูด้วยนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่าข้างในเนี่ยน่าจะไม่เสียหายอะไรนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา unbox เฉยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนดูนะครับ โอเค งั้นไป unbox กันเลยครับ คือผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น Kurutoga รุ่นเดียวที่ผมเนี่ยยังไม่มีอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือผมมีครบแล้วนะครับทุกคน ทั้ง สิบสอง รุ่น โอ้ เอาจริงก็ไม่แย่นะครับทุกคน พอพอมองข้างนอกเนี่ยเหมือน เหมือนกับว่ามันแพ็คก็ไม่ดีแต่เขาข้างในเนี่ยเออค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคน อ่า มีการใส่กระดาษ กระดาษแบบนี้มาครับทุกคน อ่า แล้วก็นี่ตัว Kurutoga Dive ของเรานะครับทุกคน ไม่แน่ใจมองเห็นไหม <laughs> อ่ะถ้าไปดูเนี่ยกล่องก็จะไม่สวยเท่าตัว Kurutoga Dive ที่เป็น Gen หนึ่งกับ Gen สองนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น Gen สาม แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ได้ผลิตมาเป็นแบบ limited ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นผลิตมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า <laughs> คือก็ยังหาในไทยไม่ได้ เพราะว่าที่กิโนคุนิยะเนี่ยเขาก็ไม่เอาเข้ามานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เอาเข้ามา อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเก็บเอาไว้นานพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันขาดหมดแล้วนะครับ ซอง ซองข้างนอกเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมว่ามันไม่ได้กระทบถึงข้างใน เราจะฉีกซองตรงนี้ทิ้งไปนะครับ อืม ฉีกอย่างนี้เลย <laughs> โอเค ก็ตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษธรรมดา นะครับ เป็นกระดาษ งั้นเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอ้ สวยมากๆเลยครับทุกคน สี Abyss Blue เอออ๋อ ผมก็งงอยู่ว่ามันจะออกมายังไง <laughs> มันต้อง มันต้องแกะตรงนี้นะครับทุกคน โอ้ อันนี้เขาก็จะมีเป็นใบคู่มือมาให้นะครับ แบบนี้ ข้างในเขาก็จะเขียนเป็นตัวกลไกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาครับทุกคน เป็นการเอาดินสอกด Kurutoga Dive ออกมาจากกล่องครั้งแรก สาม สอง หนึ่ง อ่า อ่า คือสีน้ำเงินตัวเนี้ยนะครับ เขาก็จะมีความมืดๆ ซึ่งผมไม่ ไม่เคยเห็นของจริงอีกสอง สีน้ำเงินอีกสอง เจนหนึ่งกับเจนสองนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จริงๆสีเขาก็เงาๆเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับรุ่นแกนบูของเจนหนึ่ง อ่า พอเปิดเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะมีไส้เด้งออกมาอัตโนมัติเลยนะครับ กลไกที่ตัวนี้มี โอ้ ความรู้สึกในการกดเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกดให้ทุกคนดู คือมันก็เป็นเสียงแบบพลาสติกอะครับ แต่ว่ามันแบบเป็นการกดมันแน่นมาก การกดมันแบบแน่น อ่ะ พอเราเอาเข้าไป เอาเข้าไปสุดปุ๊บ ปุ๊บ ออกมา อ่า ไส้เด้งออกมาแล้วครับทุกคน คือผมเนี่ยชอบความรู้สึกตอนที่เอาปอกออกมามากเลยครับทุกคน มันแบบมันมีความ อ่า มันเป็นแม่เหล็กอะครับทุกคน เวลาที่เราจะใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะเข้าที่นะครับทุกคน เอาจริงๆคือของจริงเนี่ย ค่อนข้างเบากว่าที่ผมคิดนะครับ ข้าง ข้างบนนี้ก็จะมียางลบ อ่า ยางลบก็เหมือน Kurutoga รุ่นอื่นเลยนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษกว่ารุ่นอื่น อ่า ส่วนตรงที่จับเนี่ยเขาก็เป็นแบบยางๆ ก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้า Kurutoga Dive อันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปทดสอบแล้วก็เช็คก่อนนะครับว่าเออตัวเนี้ยมันมีความรู้สึกในการเขียนยังไง ซึ่งกลไกจริงๆแล้วเนี่ยผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทดสอบอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งครับ งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยก็บ๊ายบายครับ